วิ่งหลักกิโลอยู่เนาะนะครับผมอยู่กับผมห้านาทีสิบนาทีก็ได้เนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมแล้วก็ วิ่งเพิ่มหลังคาบ้านเพิ่มหลักกิโลกันไปนะครับผมเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะเข้าใจกันนะครับผมผมก็จะไลฟ์ระยะสั้นๆเอานะครับผมเพื่อที่จะพบปะพบเจอแล้วก็ทำไฮไลท์นะครับผมฝากพี่ๆทุกท่านนะครับถ้าเห็นไฮไลท์นะครับผมถ้าเห็นไฮไลท์ของน้องทำขึ้นมาก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับผมเข้าไปส่งกำลังแรงใจได้นะครับนะครับผมก็จะมีการชมโคช่วยกันเนาะนะครับผม หรือท่านใดที่ มีกำลังนะครับพอที่จะส่งกำลังแรงใจก็นะครับผมสมัคร สมัครรายเดือนได้ท่านก็จะโดดเด่นนะครับผมก็ด้วยการที่สมัครรายเดือนก็จะมีนะครับผมความลูกเล่นเนาะลูกเล่นก็จะเป็นสติกเกอร์ของผมนะครับผมที่ให้ท่านได้ เวลาที่ท่านจะส่งสติกเกอร์ก็จะเป็นรูปของผมท่านก็จะโดดเด่นขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับโปรไฟล์ของท่านก็จะโดดเด่นเลยนะครับผมเป็นสีสันเนาะนะครับเป็นเป็นสีสันแล้วก็ ความแปลกและแตกต่างจากสติกเกอร์ของ ทางทีมพี่ยูเขาจัดไว้ให้เราก็จะมีสติกเกอร์ส่วนตัวของผมนะครับผมท่านก็เข้าไปพิมพ์ส่งมาได้โอ้ท่านก็จะน่ารักอีกเลยนะครับผมช่องของท่านก็จะโตเร็วว่าท่านท่านเป็น สายที่ ส่งกำลังใจนะครับผมเป็นสายส่งกำลังใจสาย อ่า น้องฟ้านะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผมขอบพระคุณน้องฟ้าด้วยครับนะครับผมหัวใจกอดๆน้องฟ้าได้สมัครรายเดือนหรือยังครับนะครับผมถ้าน้องฟ้าสมัครรายเดือนน้องฟ้าก็จะส่งสติกเกอร์ให้ให้กับพี่ตุ้ยได้เนาะนะครับผมเป็นสติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักของพี่ตุ้ยเนาะเป็นรูปพี่ตุ้ยนะครับผมจากหัวใจกอดๆก็จะเปลี่ยนเป็นรูปพี่ตุ้ยปั๊บนะครับผมน้องฟ้าก็จะโดดเด่นน่ารักขึ้นมาเลยนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ส่งกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผมนะครับก็ไม่แพงครับราคาแค่อ่า แล้วแต่เราสะดวกเนาะบางท่านก็สามสิบห้าบาทเป็น มาลัยน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมจากพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะนะครับผมน่ารักนะคือการร่วมกิจกรรมของพี่ยูเนาะการร่วมกิจกรรมของพี่ยูจะน่ารักนะครับผมทำให้เราโดดเด่นขึ้นมาทำให้ช่องของเรานะครับจะโตเร็วเนาะเพื่อนๆก็อยากจะเพิ่มหลังคาบ้านเร็วๆนะครับผมเขาก็จะเข้ามาหาเรา เราก็เข้าไปเป็นสายเปย์ให้เขานะครับผมโอ้ยไปที่ไหนใครๆก็จะเรียกหานะครับมาแล้วพี่ก๊อฟสายเปย์นะครับผมโอ้สวัสดีพี่บุญเกิดครับพี่บุญเกิดสายเปย์มาแล้วนะครับผมการที่เราอ่าสมัครเนาะการที่เราสมัครเป็นรายเดือนให้กับช่องที่เขาอ่าเก็บเหรียญอยู่นะครับก็จะน่ารักแบบนั้นว่าโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ยสายเปย์ไปตรงไหนใครก็รู้จักนี่โอ้น่ารักมากๆเลยประมาณอย่างนั้นนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเริ่มนะครับผมจะเริ่มสมัครรายเดือนให้กับ พี่ๆหลายๆท่านที่เขาเก็บเหรียญผมก็จะสมัครรายเดือนให้เนาะของผมก็จะมีพี่นาฏเนาะพี่นาฏที่สมัครรายเดือนก็มาเมื่อไหร่พี่นาฏก็จะส่งสติกเกอร์ให้นะครับผมโอ้ยน่ารัก อ่าพี่ยองอาบน้ำเสร็จแล้วหรือนะครับผมมาทักทายก่อนไปทำงานพี่บุญเกิดบอกนะครับผมพี่เพชรนะครับผมตุ้ยเกษตรบ้านสวนสวัสดีครับผมนะครับผมคุณก๊อฟนะครับน้องยงสวัสดีครับนะครับผมนะครับพี่ยงนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวไปทำงานเนาะนะครับผม อาบน้ำก็จอดไว้ให้น้องชายเนาะนะครับผมพี่ยงเราน่ารักเสมอนะครับผมนะครับพี่เพชรก็นะครับผมใกล้แล้วนะครับผมใครใครสะดวกไปส่งกำลังแรงใจให้พี่เพชรตอนยามค่ำคืนเนาะผมก็ได้ไปจอดไว้ให้พี่เพชรบางวันก็ได้เสนอตัวบางวันก็ไม่เสนอตัวเนาะนะครับผมก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมพี่เพชรครับนะครับผมพี่เพชรเหลือน้อยแล้วครับเหลือแค่ไม่กี่ร้อยแล้วนะครับผมไปส่งกำลังแรงใจให้กับพี่เพชรได้เด้อนะครับผมนะครับพี่บุญเกิดเราก็ขยันตอนนี้ปั่นสุดๆเลยนะครับผมเช้าเที่ยงเย็นกลางค่ำกลางคืนนะครับผมปั่นสุดๆเลยนะครับผมพี่บุญเกิดเราก็เร่ง speed สุดๆเนาะนะครับผม อย่าเรียกจะแต่งตัว <laughs> เหมือนเดิมนะครับพี่ยงเราก็มาหยอกหยอกกันตลอดนะครับผมไม่เรียกไม่ได้ก็คิดถึงอ่ะนะครับผม <laughs> คุณยงนะครับผมสวัสดีครับนะครับผมจากพี่เพชรนะครับผมก็ฝากให้กำลังแรงใจกับพี่เพชรได้นะครับพี่เพชรใกล้จะจบแล้วเนาะเหลืออีกแค่ไม่กี่ร้อยเองนะครับผมสองสามร้อยเองนะครับผมก็ส่งกำลังแรงใจกันแล้วก็แม่จ๋าโกโก้ก็เหลือแค่สองร้อยกว่าๆแต่แม่จ๋าโกโก้ก็ได้ติดโควิดได้พักไปหลายวันเนาะกลับมาไลฟ์ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผมเหลือแค่สองร้อยเท่าไหร่สองร้อยต้นๆเองนะครับของแม่จ๋าโกโก้ก็ฝากให้กำลังแรงใจกันเนาะนะครับผมพี่เพชรก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผมส่งกำลังแรงใจให้พี่เพชรกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันเนาะนะครับ ถ้าฝนฟ้าไม่แรงมากนะครับผมจะจอดยาวให้เลยถ้าฝนฟ้าแรงก็อันตรายกับโทรศัพท์เนาะนะครับผมแล้วก็จะจอดพอพอพอไปพอมาได้เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะ อ่าฟ้าฝนแรงครับฟ้าฝนแรงฝนใหม่ฟ้าใหม่เนาะถ้าฝนฟ้าไม่ไม่หนักฝนฝนตกไม่กลัวครับแต่